สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาเก็บผักไฮโดรโปนิกของเรานะคะทุกคน วิธีเก็บก็คือดึงขึ้นมาตรงๆเลยนะจ๊ะ เห็นไหมรากจะขาวๆ แล้วก็ดึงถ้วยออกจ้า แล้วก็ เด็ดใบที่ว่าเหลืองๆ ใบที่ว่าไม่สวยออกนะจ๊ะ ตัดแต่งเขาให้สวยค่ะ จะได้ส่งลูกค้าแบบสวยๆจ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะม้วนรากแบบนี้นะจ๊ะ รากเขาจะยาวมาก เราต้องม้วนม้วนพันเข้าไปค่ะ ต้นหนึ่งก็จะทำเหมือนเดิมจ้ะทุกคน มีแอบส่องดูด้วย ม้วนจ้า เพราะเราจะไม่ตัดรากนะคะทุกคน เพื่อที่จะให้ อ่า อะไรนะ อ่า อายุผักเก็บไว้ได้นานๆค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราม้วน ม้วนรากไว้แบบนี้แล้วก็ เก็บล้างล้างหรือว่าแช่น้ำไว้สักสิบนาทีแล้วเราเข้าตู้เย็นนะคะทุกคน จะเก็บได้ประมาณสามสัปดาห์นะคะทุกคน เก็บได้นานสุดประมาณสามสัปดาห์ค่ะ แต่ต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าใบเขากรอบมากค่ะ ผัก ผัก อันนี้จะเป็นผักสลัดคอสนะคะทุกคน ใบเขาจะกรอบมาก อร่อยนะคะทุกคน สลัดคอส รสชาติดีค่ะ เป็นที่หนึ่งในใจของแอดมินเลยนะ แอดมินชอบกินนะ ผักสลัดคอส เคย เคยทานกันไหมคะ ถ้าคนที่เคยทานนี่จะชอบแล้วก็ติดในรสชาติ เพราะว่ามันจะกรอบฉ่ำ แล้วก็หวาน กินกับลาบก็อร่อยนะคะทุกคน ทำเป็นสลัดหรือว่ากินเป็นเครื่องเคียงก็ได้ กินกับ อ่า ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นทอดก็อร่อยค่ะ กินกับส้มตำก็ แซ่บเวอร์ค่ะทุกคน เนี่ยเห็นไหมคะ เราก็จะดึงมาตรงๆ แล้วก็ดึงถ้วยออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนรากเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็เด็ดเด็ดเด็ดใบ แต่งให้สวยงาม เวลาถึงมือลูกค้าจะได้แบบ ได้ผักสวยๆค่ะ เก็บไปก็ หลายต้นละ ดูสิว่าได้กี่ถึงกิโลหรือยัง <laughs> ต้องเอาไปส่งให้ลูกค้าหนึ่งกิโลค่ะทุกคนวันนี้ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เวลาดึงก็ดึงแล้วก็ เอามือจับฝาโฟมไว้ด้วยค่ะ เพราะว่ามันจะเลื่อนเนาะ ก็จะม้วนม้วนม้วนไป วันนี้ที่เก็บไปเรื่อยๆก็ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ชมใกล้ๆ อุ้ยหล่นค่ะ หล่น เก็บมาเก็บมา เนี่ยค่ะ สวยๆเลยค่ะทุกคน สดๆเลยนะคะเนี่ย ที่เก็บนี่ประมาณแปดต้นกิโลนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า